วีโก้แชมป์รถใช้งานนะคะยอดนิยมสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนักสือนะคะคันนี้เป็นวีโก้แชมป์ปี 13 ตัว 2.5 ก็คือเครื่อง 1,500 ตัว E นะคะราคาขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะออกรถฟรีดาวน์มีโปรส่วนลดให้ 15,000 ลูกค้าก็ผ่อนถูกๆแค่ 7,000 เท่านั้นเนาะ คันนี้นะคะเป็นสีทองเมทัลลิกนะคะ กระจังหน้าเจ้าของคนเดิมเขาติดมาเพิ่มนะคะอันนี้ก็คือเป็นกันชนเนาะแล้วก็ ล้อนะคะเป็นล้อเดิมๆเน้นใช้งานเลยนะแล้วก็ด้านในนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 ฟังก์ชันวิทยุระบบปรับแอร์ manual นะคะแล้วก็เกียร์ 5 สปีด ด้านในตกแต่งด้วยสีเบจเนาะเป็นสีเบจนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลย อูเดิมท้ายเดิมนะคะรถ แบบว่ารถใช้งานอีหลีนะคะใครที่สนใจอยากจับอยากจองให้รีบโทรมาเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า